สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena ROV กันอีกเช่นเคยนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ ROV Thai Voiceline Expansion นั่นเองสำหรับคอนเทนต์นี้ผมก็จะเอาเสียงฮีโร่พากย์ไทยใน ROV มาขยายความกันว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับเนื้อเรื่องกันบ้าง เพิ่มมิติของตัวละครนะฮะก่อนอื่นขอฝาก playlist ของ ROV Thai Voiceline Expansion ไว้ด้วยนะครับผมก็จะทำเรื่อยๆนะและฮีโร่ที่เราจะมาขยายเสียงพากย์ไทยกันในวันนี้เธอคือหญิงแกร่งแห่งอบิส เธอมาพร้อมกับอาวุธค้อนอันใหญ่โต แน่นอนครับ วันนี้เราจะไปขยายเสียงพากย์ไทยของทาร่านั่นเอง ทาร่าเนี่ยถือเป็นฮีโร่ gen แรกๆของ ROV เลย ซึ่งเธอเนี่ยโดดเด่นทั้งโมเดลรูปร่าง skill รวมถึงการใช้งานง่าย skill ต่างๆของทาร่าเนี่ยคิดว่าใครจับสักที2ทีเนี่ยน่าจะเล่นเป็นทุกคนนะฮะ ไปครับคราวนี้เราไปดูเสียงพากย์ไทยของเธอดีกว่าว่าจะมีความเชื่อมโยงอะไรบ้าง เราไปเริ่มที่ประโยคแรกกันเลย
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
เปิดมาประโยคแรกก็เป็นภาษากาวูน่าภาษาของเผ่าปีศาจของโลกอาธนอกันเลยนะครับ ซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยเธอจะพูดเป็นภาษากาวูน่าว่าซัมบันอิงโชชองงาวอนนาถ้าหากความสุขสงบคือแสงสว่าง ความโกลาหลก็คือความมืด ถึงแม้ว่าสองพลังนี้เนี่ยเป็นพลังที่ต้องรักษาสมดุล แต่ว่าก็มีการชิงอำนาจต่อสู้กันอยู่ตลอดนะเป็นศัตรูคู่อาฆาตนะฮะซึ่งความโกลาหลนี่แหละก็คือท่าไม้ตายหรือพลังของเผ่าปีศาจที่อยู่เหนือกับทุกเผ่าในอาธนอเพราะมันคือพลังที่แท้จริงนั่นเอง ประโยคถัดไป
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ประโยคนี้บ่งบอกตัวตนของทาร่าเลยครับ จากประวัติเนี่ยสมัยตอนที่เธอเป็น human เนี่ยบ้านเกิดของทาร่าคือเทือกเขาเหล็กกล้า ซึ่งตั้งอยู่ที่อาณาจักรออกคานะครับอาณาจักรที่อยู่ใกล้ๆกับเวด้าซึ่งเทือกเขาเหล็กกล้าเนี่ยเปรียบเสมือนป้อมปราการให้กับเวด้าที่อยู่ด้านในทาร่าเนี่ยคือผู้นำของเผ่าที่คอยทำเหมืองแล้วก็ส่งให้เวด้าซึ่งเหมืองที่เผ่าทาร่าทำเนี่ยถือว่าเป็นรายได้หลักของเวด้าเลยนะฮะซึ่ง overall ของเผ่าทาร่าเนี่ยอาจจะเหมือนเผ่าคนเถื่อนที่แบบไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอะไรมาก แต่เผ่าของเธอเนี่ยก็ยังจงรักภักดีแล้วก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งต่อเวด้านะครับถึงจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่ทาร่าเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งส่งผลให้เธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ศิลปะการต่อสู้ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนะครับแค่พละกำลังกับอาวุธอย่างค้อนดีๆของเธอแค่นี้ก็พออย่างที่ผมบอกไปที่ intro ว่า skill ทั้ง3ของทาร่าเนี่ยเป็น skill ที่ใช้ง่ายและไม่ซับซ้อนคิดว่าใครจับสัก2-3ทีเนี่ยก็เล่นทาร่าเป็นทุกคนนะประโยคถัดไป
ได้เวลาทุบ
คำนี้เนี่ยคือ signature ของทาร่าอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยมาพร้อมกับอาวุธค้อนอันใหญ่ใช่ไหมครับซึ่งค้อนทำอะไรก็ต้องทุบนะฮะซึ่งดูจากลักษณะค้อนเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมากๆซึ่งคำพูดนี้เนี่ยทาร่าจะพูดตอนที่เธอใช้ skill หนึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะ skill หนึ่งของทาร่าเนี่ยเมื่อเรากดแล้วก็ลากไป target ที่เป้าหมายทาร่าก็จะกระโดดแล้วก็เข้าไปโจมตีที่จุดนั้นซึ่งพอผมเข้าไปจับทาร่าแล้วก็ฟังเสียงพากย์ของเธอเนี่ยทาร่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เวลาใช้ skill ต่างๆเนี่ยจะมีบทพูดที่หลากหลายประโยคถัดไป
เสร็จข้าละ
ประโยคนี้เนี่ยทาร่าจะพูดตอนที่เธอเนี่ยใช้ skill 2 ขอเล่าประวัติของทาร่าต่ออีกนิดนึงนะฮะอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้นำของเทือกเขาเหล็กกล้าใช่ไหมใช้แรงงานขุดเหมืองส่งเวด้าด้วยความจงรักภักดีเนี่ยบางครั้งถ้าหากมีปีศาจมาบุกเทือกเขาเหล็กกล้าและทาร่าเนี่ยก็ถือเป็นปราการด่านหน้าที่ต้องต่อสู้กับปีศาจอีกซึ่งอยู่มาวันหนึ่งทูตของกษัตริย์เทนกษัตริย์ใหม่ในตอนนั้นเนี่ยเดินทางมาที่นี่เพื่อแต่งตั้งให้ทาร่าเนี่ยเป็นผู้ปกครองดินแดนนี้อย่างสมบูรณ์ซึ่งทาร่าเองเนี่ยดีใจมากและใช้อำนาจผู้นำนี้เนี่ยออกคำสั่งให้ประชาชนที่อยู่ใต้อาณาของเธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำงานเยี่ยงทาสให้กับเวด้าอีกต่อไปเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในเผ่าให้มากขึ้นนะฮะซึ่งพอเรื่องนี้ถึงหูกิลเดอร์ที่ดูแลเรื่องการเงินของเวด้าเนี่ยเขาโกรธทันทีเพราะเขารู้ว่าถ้าหากทาร่าทำแบบนี้เนี่ยรายได้หลักจากการขายเหมืองของเวด้าจะหายไปส่งผลให้เขาเนี่ยสั่งขังทาร่าแล้วก็ปรับภาษีประชาชนของทาร่าจนอ่วมตัวทาร่าเองเนี่ยอยู่ในคุกอย่างทุกข์ทรมานแล้วเธอเนี่ยเริ่มมีความแค้นเนื่องจากเธอทำดีมาตลอดแต่ทำไมถึงถูกเบื้องบนหรือเวด้าเนี่ยกลั่นแกล้งแบบนี้มันไม่แฟร์กับเธอจนกระทั่งวีร่าเนี่ยมาชวนให้ทาร่าเข้าร่วมกับเผ่าปีศาจทาร่าไม่รอช้าเข้าร่วมอย่างทันทีและในปัจจุบันเนี่ยเธอกลายเป็นพลทหารของกองทัพฟอร์เรนของวีร่าที่เก่งมากๆแล้วก็น่ากลัวมากๆนะฮะประโยคถัดไป
เข้าสู่โหมดคลั่ง
ประโยคนี้เนี่ยทาร่าจะพูดตอนที่กด Ultimate อย่างที่เรารู้กันดีครับว่า Ultimate ของทาร่าเนี่ยแสนง่ายนะก็คือแค่กดเนี่ยเธอก็จะ regenerate เลือดเรื่อยๆแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นซึ่งถือว่าเป็น ulti ที่มีประโยชน์แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทาร่าอย่างมากเลยในเกมเนี่ยเล่นทาร่าบอกเลยว่าบวกมันคลั่งของจริงทุบไม่ยั้งนะฮะซึ่งเราจะสังเกตว่าน้ำเสียงพากย์ของทาร่าในเกมเนี่ยจะมีความดุดันมีความโมโหแล้วก็มีความโกรธแค้นอยู่ตลอดเวลาสาเหตุเนี่ยเราต้องกลับไปที่ประวัติครับอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยเกลียดเวด้าเพราะเวด้าเนี่ยหักหลังเธอทั้งที่เธอเนี่ยดีกับเวด้าตลอดพอวีล่าเนี่ยหยิบยื่นโอกาสให้เข้ามาที่เผ่าปีศาจที่เป็นศัตรูกับเวด้าทาร่าก็มาทันทีแล้วพอหลังจากที่เธอเนี่ยเข้ามาที่เผ่าปีศาจแล้วก็ถ่ายเลือดเป็นปีศาจอบิสเรียบร้อยเนี่ยทาร่าในนามของพลทหารในกองทัพฟอร์เรนของวีร่าก็ไปทำสงครามแล้วก็เอาชนะข้าศึกหลายๆครั้งนะฮะจากข้อมูลกับแอสตริดเนี่ยเราจะเห็นว่าแอสตริดเนี่ยเกลียดทาร่ามากเนื่องจากเธอและอดูอินเนี่ยเป็นต้นเหตุการณ์ตายของพ่อและพี่ชายของแอสตริดจากในเรื่องการคืนชีพแอสตริดจะฆ่าทาร่าตรงนั้นเลยพอเห็นโคตรโหดด้วยความโกรธของทาร่าแหละพอเธอเข้าสู่โหมดคลั่งแบบนี้เนี่ยเธอก็จัดการศัตรูไม่ยั้งนะอาจจะอยากระบายความโกรธที่แบบสะสมมาด้วยอะไรประมาณนี้อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เผ่าปีศาจเก่งก็คือความรู้สึกที่เป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามอารมณ์ไม่ต้องมีการปรุงแต่งอยากโกรธเท่าไหร่อยากคลั่งเท่าไหร่ระบายออกมานะประโยคถัดไป
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ประโยคนี้ผมชอบนะเนื่องจากมันได้บอก detail ต่างๆกิมมิคต่างๆความเป็นทาร่าให้เราเนี่ยได้รู้มากขึ้นจากข้อมูลเนี่ยเผ่าทาร่าถึงแม้ว่าอาจจะเหมือนคนเถื่อนที่ขุดเหมืองไม่ได้มีภูมิปัญญาที่ใช้สร้างอาวุธอะไรมากใช่ไหมแต่ว่าเราไปสังเกตที่อาวุธที่เป็นค้อนของทาร่าเนี่ยถูกสร้างอย่างประณีตแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเป็นอาวุธที่สุดยอดชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งอย่าลืมนะเผ่าทาร่าเป็นเผ่าขุดเหมืองผมคิดว่าอาวุธของทาร่าเนี่ยทำมาจากแร่ที่ดีที่สุดแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดซึ่งอาวุธชิ้นนี้สำคัญแล้วก็สุดยอดจริงๆเพราะว่ามันมีข้อมูลบอกนะหลังจากที่ทาร่าและเผ่าเนี่ยตัดสินใจเข้าร่วมกับเผ่าปีศาจอบิสใช่ไหมสิ่งเดียวที่ทาร่าเอาติดตัวมาก็คือค้อนที่เป็นอาวุธของเธอนั่นเองกลวิธีในการหลอมการสร้างอาวุธเนี่ยไม่แพ้ใครนะบอกเลยว่าหลอมอาวุธหลอมอาวุธที่ซัดกันมาให้เป็นชุดนะฮะอันนั้นออกอาวุธหรือเปล่าประโยคถัดไป
ลองกันนี่ให้ได้
คำพูดนี้เนี่ยดูเป็นการท้าทายแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง อย่างที่บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยทาร่าคือปีศาจของชนเผ่าอบิสที่รบมาชนะหลายศึก ถึงแม้ว่าการต่อสู้ต่างๆของทาร่าอาจจะไม่ซับซ้อนเดาออกง่าย แต่บอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูสิ มาวัดกับทาร่าได้นะครับ ใน gameplay เราก็เห็นกันแล้วว่าถ้าหากทาร่าเกินเนี่ยแรงจริง แล้วก็กว่าศัตรูเนี่ยจะออก item ตัดเลือดมารับมือกับทาร่าเนี่ยทาร่าก็ฟาร์มไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะฮะเกมอาจจะได้เปรียบไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วประโยคถัดไป
ข้าจะตอกตะปูปิดฝาโลงให้เจ้าเอง
ทาร่าเนี่ยเปรียบเสมือนปีศาจผู้คลั่งสงครามครับเหมือนที่เธอเนี่ยอยากจะระบายความโกรธที่สะสมมาพอมาอยู่ล็อกฮาเนี่ยเต็มที่เลยครับดังนั้นการฆ่าฟันศัตรูเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะถ้าเราไปดูประวัติของคิวกรอดเนี่ยมันเคยมีข้อมูลบอกว่ากองทัพของทาร่าเนี่ยเคยไปบุกป่าแล้วก็ต่อสู้กับกองทัพของคิวกรอดซึ่งผลสรุปเนี่ยทาร่าชนะเนื่องจากทักษะการ regenerate เลือดของทาร่าเนี่ยส่งผลให้เธอเนี่ยยืนต่อสู้ได้นานกว่าคิวกรอดแต่คิวกรอดก็มีความโชคดีอยู่บ้างเนื่องจากเครสเพื่อนบ้านเนี่ยยกกองทัพมาช่วยนะไม่งั้นเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะทาร่าเนี่ยพูดเลยครับว่าจะตอกตะปูนะปิดฝาโลงกันเลยทีเดียวนะครับประโยคนี้ไทยมากเลยนะเว้ยตอกตะปูปิดฝาโลงเนี่ยเขาแปลได้เข้ากับคนไทยมากๆประโยคถัดไป
จะไล่ทุบให้ยับ
คำพูดนี้เนี่ยทาร่าจะพูดตอนกด ultimate ด้วย buff การ regen เลือดเยอะมากแล้วก็วิ่งเร็วส่งผลให้ทาร่าเนี่ยสามารถเข้าไปบวกได้รัวๆทาร่าเนี่ยถือเป็นตัวแทงที่เล่นง่ายแล้วก็ประสานงานกับเพื่อนในทีมได้ดีคือง่ายทั้งเราง่ายกับเพื่อนที่เล่นด้วยเว้ยเพราะว่าถ้าหากเราเป็น carry ใช่ไหมเราจะรู้นี่ว่าทาร่าเนี่ยมี ultimate regen เลือดแล้วก็วิ่งเร็วทำให้ทาร่าเนี่ยเอาตัวรอดได้ทำให้ทาร่าเนี่ยยืนต่อสู้ได้นานขึ้น carry ที่แบบเสิร์ฟ damage อยู่ด้านหลังยิงอยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะยืนง่ายขึ้นนะฮะประโยคถัดไป
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ค้อนนี่แหละคือความแข็งแกร่งของทาร่านะครับแล้วก็เป็นสิ่งของสำคัญชิ้นเดียวที่เธอมีแล้วก็ใช้งานอยู่ตลอดขอย้อนกลับไปเล่าที่ประวัตินิดนึงนะครับที่บอกว่าตอนที่ทาร่าเนี่ยเดินทางเข้ามาร่วมกับเผ่าอบิสร่วมกับคนที่เห็นด้วยกับเธอเพราะว่าทุกคนเนี่ยเกลียดกิลเดอร์ที่กลั่นแกล้งแล้วก็ไม่เคยเห็นความดีที่ทำสะสมที่เสียสละชีวิตมาใช่ไหมซึ่งจากความรู้เดิมเรารู้กันแล้วว่าการเข้าเผ่าปีศาจไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันอยากเข้านะแล้วก็เข้าไปที่ล็อกไฮเลยไม่ได้ครับมันต้องมีการถ่ายเลือดปีศาจซึ่งขั้นนี้เป็นการสกรีนถ้าหากคุณไม่แข็งแกร่งพอคุณจะไม่สามารถอยู่ในเผ่าปีศาจได้ซึ่งผลสรุปคนของเผ่าทาร่าคนอื่นเนี่ยตายหมดเลยนะครับเหลือแค่เธอที่รอดมาจากการถ่ายเลือดแค่คนเดียวเรื่องนี้อาจจะทำให้เธอเนี่ยไม่ค่อยมีแบบเพื่อนสนิทเท่าไหร่จากข้อมูลเนี่ยมีแค่นาทายาคนเดียวนะที่ถือเป็นเพื่อนสนิทของทาร่าที่นี่นะฮะประโยคถัดไป
แลกไปซะ
คำพูดนี้เนี่ยทาร่าจะพูดตอน skill หนึ่งอย่างที่บอกว่าพอกด skill เนี่ยทาร่าจะมีบทพูดหลายอันที่ฟังไม่ซ้ำกันนะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมทาร่าเนี่ยถึงได้อภิสิทธิ์ในการแบบกด skill เนี่ยพูดหลายๆอย่างเพราะว่าถ้าเป็นฮีโร่ตัวอื่นบางตัวเนี่ยบทพูดมันจะน้อยกว่านี้แล้วก็ถ้าใช้ skill ไหนก็จะพูดคำนั้นซ้ำๆเนี่ยฮะซึ่งคำว่าแหลกไปซะสไตล์ทาร่าเนี่ยผมชอบมากฟังแล้วแบบมันได้ feel ความโหดจริงๆแบบไอขยี้อยู่ให้แหลกคือนะฮะประโยคถัดไป
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
อย่างที่บอกว่าค้อนเนี่ยคืออาวุธที่ทรงพลังของทาร่าด้วยความที่เผ่าของเธอเนี่ยสร้างอาวุธเองหลอมเองแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการหลอมส่งผลให้ค้อนของทาร่าเนี่ยไม่แปลกที่น่าจะได้แร่ที่ดีที่สุดมาทำเพื่อความแข็งแกร่งทนทานนะฮะด้วยความที่เขาสร้างอาวุธเองส่งผลให้เขาเนี่ยรู้ว่าอาวุธแบบไหนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงคำพูดนี้แสดงถึงความเป็น specialist ของทาร่าในการแบบดูอาวุธนะประโยคถัดไป
เผ่าข้าคืออบิส
คำพูดนี้เป็นคำพูดภาษากาวุนนาหรือภาษาของเผ่าปีศาจที่โลกอาธนออีกแล้วครับซึ่งคำว่าเผ่าข้าคืออบิสเนี่ยในภาคภาษาอังกฤษจะพูดง่ายๆเลยว่ากาวุนนาตรงกับชื่อเรียกภาษาปีศาจก็คือภาษากาวุนนาเลยนะครับซึ่งคำนี้เนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปแล้วว่ามันเป็นคำสั้นๆง่ายๆที่บ่งบอกถึงที่มาของเผ่าปีศาจว่ามาจากหุบเหวลึกนั่นเองเป็นสโลแกนที่ชาวปีศาจทุกคนเนี่ยพูดอย่างภาคภูมิใจว่าเผ่าข้าคืออบิสสำหรับภาษากาวุนนานะภาษาปีศาจถ้าใครอยากดูเนี่ยผมเคยทำคลิปแบบละเอียดเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครสนใจคลิกเข้าไปเลยนะครับประโยคถัดไป
ได้เวลากลับมาบทขยี้
อันนี้ทาร่าน่าจะพูดตอนที่เธอเนี่ยไล่ทุบศัตรูด้วยการใช้ ultimate เพิ่มเลือดและก็วิ่งเร็วอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยทาร่าจะหลอกศัตรูในการแบบให้เธอเนี่ยเลือด low ใช่ปะในจุดนั้นศัตรูอาจจะแบบไล่ฟันทาร่าแต่พอเธอกด ultimate เนี่ยศัตรูต้องเป็นฝ่ายหนีเพราะทาร่าเนี่ยจะไล่ทุบกลับนั่นเองนะฮะทาร่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลผลิตของเวด้าที่ผิดพลาดเมื่อเธอมาอยู่อบิสเมื่อเธอมีความแค้นกับเวด้าอย่างเต็มที่ส่งผลให้ทาร่าเนี่ยยอมรับความมืดและวิถีของปีศาจอย่างเต็มตัวทำให้ทาร่าเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ที่มี potential อีกหนึ่งตัวในเนื้อเรื่องเวด้าเนี่ยกุมขมับบอกเลยนะประโยคถัดไป
หลับให้สบาย
คำนี้ผมคิดว่ามันเป็นคำสุภาพของคำว่าไปตายซะนั่นเองนะครับด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นพลทหารของกองทัพฟอร์เรนของวีราส่งผลให้ทาร่าเนี่ยน่าจะต่อสู้มาเยอะแล้วก็สังหารคนไปเยอะซึ่งคำนี้เนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าทาร่าเนี่ยมีความแบบใช้คำประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานิดนึงนะแทนที่ว่าจะพูดว่าตายไปซะง่ายๆเนี่ยพูดว่าหลับให้สบายแทนนะฮะถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะแสดงออกเป็นตัวร้ายแต่ว่าถ้าหากเราไปดูประวัติเนี่ยทาร่าเป็นหนึ่งตัวร้ายที่มีเหตุผลเพราะว่าที่เธอร้ายเพราะเธอเนี่ยโดนกระทำมาก่อนคนที่เธอเกลียดที่สุดแน่นอนครับว่าเป็นกิลเดอร์นะฮะประโยคถัดไป
ตอกตะปูย้ำลงไป
โอ้โห อันนี้ก็แบบดูเป็นภาษาไทยๆนะครับว่าตอกตะปูย้ำเนี่ย ซึ่งแต่ละคำพูดของทาร่าเนี่ยมันทำให้เราเห็นชัดถึงการใช้ค้อนของเธอ ซึ่งค้อนก็ต้องใช้ทุบไงทุบอะไรทุบตะปู เอาเข้าไป ซึ่งมันอาจจะเป็นคำเปรียบเปรยนะครับว่าเป็นการทุบศัตรูนั่นเอง ประโยคถัดไป
ยืนหยัดต่อสู้จนถึงที่สุด
ด้วยพลังของทาร่าที่สามารถต่อสู้ได้นานทำให้เธอสามารถเข้าไปเปิดไฟแล้วก็ยืนจนจบไฟได้ด้วย ultimate ซึ่งคำนี้เนี่ยเหมาะสมกับการเป็นทาร่ามากๆยืนหยัดต่อสู้จนถึงที่สุดนะฮะประโยคถัดไป
เป็นยังไงล่ะ
คำพูดนี้เนี่ยทาร่าอาจจะพูดคนที่สบประมาทเธอถึงแม้ว่าทาร่าเนี่ยจะดูแบบเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้มี skill ซับซ้อนแต่ว่าเธอเนี่ยมีข้อดีก็คือมีเลือดมหาศาลแล้วก็ regen ได้ตลอดจาก ultimate นะครับบอกเลยว่าอย่ามาสบประมาทนะเป็นไงล่ะโดนทาร่าทุบนะฮะประโยคถัดไป
ลงไปนอนซะ
อันนี้ก็เป็นคำสุภาพของไปตายซะอีกหนึ่งประโยคนะครับลงไปนอนซะพูดน่ารักน้ำเสียงของทาร่าเนี่ยพี่คนที่พากย์เนี่ยพากย์ดีมากนะน้ำเสียงเนี่ยดูโหดดุดันกล้าหาญนะครับแล้วก็แฝงไปด้วยความโกรธแต่ว่าคำที่ใช้เนี่ยมันดีมากถ้าใครไปดูคลิปคาเฟนี่เนี่ยคาเฟนี่ยังพูดว่าตายเลยจำได้ไหมแต่ทาร่าเนี่ยบอกลงไปนอนซะอารมณ์แบบล้มไปซะอะไรแบบเนี้ยประโยคถัดไป
พายุหมุ
ง่ายๆเลยครับคำพูดนี้พายุหมุนเนี่ยทาร่าจะพูดตอนใช้ skill 2เพราะ skill 2ทาร่าเนี่ยพอเรากดใช้เนี่ยเธอก็จะแบบหมุนค้อนไปรอบตัวสร้าง damage รอบตัวนั่นเองนะครับง่ายๆเลยประโยคถัดไป
แสงสว่างไม่อาจชนะความมืดได้
คำนี้เป็นภาษากาวูน่าอีกแล้วนะครับเป็นภาษาปีศาจซึ่งในภาษากาวูน่าหรือภาคภาษาอังกฤษเนี่ยทาร่าจะพูดว่าทุสมิลาซูบิซูซันนันทัชชอริง แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้อย่างที่บอกว่าความมืดและแสงสว่างเนี่ยถือเป็นหยินและหยางเป็นขั้วตรงข้ามที่ไม่มีวันเข้ารวมกันได้นะต้องแยกออกเป็น2ส่วนเพื่อความสมดุลของโลกอาธนอนะเผ่าแสงก็มีนโยบายที่รักแสงเผ่าปีศาจก็มีนโยบายในการศรัทธาความมืดนะฮะทำให้เขาเนี่ยเชื่อว่ายังไงก็ตามแสงสว่างเนี่ยเอาชนะความมืดไม่ได้อย่างแน่นอนประโยคถัดไป
จะไล่ทุบให้ยับ
แต่ละคำของทาร่าบอกเลยว่าไล่ทุบไล่ทุบไล่ทุบนะอันนี้ก็เหมือนกันนะไล่ทุบให้ยับอย่างที่บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทาร่าถนัดด้วยแหละทุบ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 เอายับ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 กันเลยทีเดียวนะครับตัวผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เล่นทาร่าบ่อยเหมือนกันนะเพราะว่าทาร่าเนี่ยเป็นตัวที่เล่นง่ายสนุกแล้วก็นัวไฟได้แล้วไม่ค่อยตายซึ่งในปัจจุบันในทัวร์นาเมนต์ที่เขาแข่งกันเนี่ยมีการเอาทาร่าไปทำอย่างอื่นด้วยนะเช่นไปป่วนป่าฝั่งศัตรูบ้างเอา skill challenger ป่ามาเพื่อดักป่าศัตรูบ้างอะไรแบบนี้มันทำได้หลายอย่างนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ใช้ความที่ทาร่าไม่ตายง่ายๆนี่แหละมาใช้ประโยชน์ต่อยอดอย่างอื่นประโยคถัดไป
กลับสู่บ้านเกิด
คำพูดนี้เนี่ยเธอจะพูดตอนที่โดนคิวนะครับซึ่งบ้านเกิดเนี่ยอาจจะหมายถึงการที่เธอตายไปแล้วเนี่ยทำให้เธอกลับไปสู่สภาพก่อนที่จะเป็นปีศาจก็คือสภาพมนุษย์ที่ไม่ได้มีพละกำลังในการต่อสู้เหมือนกับในปัจจุบันนั่นเองซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่าคนที่เข้าเผ่าปีศาจแล้วก็ถ่ายเลือดแล้วรอดมาได้เนี่ยมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เป็นปีศาจอีกครั้งหนึ่งอ่ะเขาอาจจะเปรียบเปรยประมาณนี้ก็ได้นะครับประโยคถัดไป
เพิ่มพลัง
คำพูดนี้เนี่ยเมื่อกด ulti เนี่ยเธอก็จะพูดเพิ่มพลังง่ายๆครับอย่างที่บอกว่าเห็นไหม ultimate เนี่ยที่เราดูเนี่ยมีหลายคำแล้วนะซึ่งเพิ่มพลังเนี่ยก็แบบเป็น common sense ง่ายๆเลยเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งนั่นเองประโยคถัดไป
จงดูพลังของข้าให้ดี
ประโยคนี้เนี่ยทาร่าจะพูดตอนที่เธอได้ first blood ครับเป็นคำที่เท่มากๆเลยนะซึ่งเหมาะสมกับรูปร่างภายนอกของเธอที่เป็นหญิงเท่หญิงแกร่งนั่นเองครับเป็นคำพูดแบบชนะแล้วแบบไม่ได้ทับถมศัตรูไม่ได้ขิงใส่ศัตรูแต่ว่าเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าเจ้าน่ะแพ้ข้าไปแล้วนะ ประโยคถัดไป
เมื่อความเร็วรวมกับความหนักหน่วงจะกลายเป็นพลังทำลายล้าง
อันนี้เป็นคำพูดที่พูดถึง skill ต่างๆของทาร่าเมื่อใช้ร่วมกันตอนที่เราอยู่ใน fight เราก็กดไปเลย skill ของทาร่าเนี่ยเปิดเข้า1ปั่น2 ulti 3นะฮะซึ่งถ้ารวมกันเนี่ยมันเป็นพลังทำลายล้างได้จริงๆทาร่าใน patch ก่อนๆเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ damage มากแต่ว่าเน้น regen เลือดแต่ว่าใน patch หลังๆเนี่ยมีการเอามาเล่นหลายแบบส่งผลให้ทาร่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เล่นได้อย่างหลากหลายหลายสไตล์คนที่สบประมาททาร่าเนี่ยแพ้ทาร่ามานักต่อนักแล้วนะครับประโยคถัดไป
พละกำลังเป็นรากฐานของ ทุกกระบวนท่า
ด้วยความแข็งแกร่งนี่แหละเป็นความลับของทาร่ามันทำให้เธอเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ศิลปะการต่อสู้หรือว่าท่ากระบวนท่าที่ซับซ้อนใช้เพียงเทคนิคพื้นฐานก็สามารถเอาชนะศัตรูได้ครับด้วยความที่ผมเล่นทาร่าไปใช่ไหมบางทีเราเลือกไปอ่ะมันจะมีทีมเราแอบแบบเซ็งแอบดูถูกนะว่าแบบเฮ้ยเลือกมาทำไมตัวนี้ไม่เห็นดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่าอย่ามาสบประมาทนะเพราะทาร่าเนี่ยเป็นตัวที่มีประโยชน์แล้วก็เล่นได้อย่างหลากหลายซับได้แทงด้านหน้าได้ป่วนป่าศัตรูได้แยกดันได้ทำได้หลายอย่างนะแล้วแต่ถนัดเลยซึ่งตัวผมเองเล่นทาร่าเนี่ยแล้วแต่เกมเลยนะว่าเกมนั้นเราเหมาะสำหรับการทำอะไรบางเกมก็อาจจะต้องไปเลี้ยง carry บางเกมก็อาจจะต้องไปเลี้ยง mage บางเกมเนี่ยป่วนศัตรูบางเกมเนี่ยหลังๆพอเริ่มสบายก็แยกดันอะไรเงี้ยแล้วแต่และประโยคสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ
ด้วยจิตอันแกร่งกล้า
ด้วยความที่ทาร่าเนี่ยเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวหนักๆมามากมายไม่ว่าจะเป็นการถูกหักหลังกลั่นแกล้งความไม่เป็นธรรมความต้องมาเสียสละและสุดท้ายโดนไม่เห็นค่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเธอเนี่ยก็เก็บสะสมความโกรธความแค้นมาแล้วพอมาอยู่ที่เผ่าปีศาจเนี่ยก็ต้องเป็นสังคมที่เธอต้องปรับตัวอีกมากมายอีกส่งผลให้ทาร่าเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหญิงแกร่งแห่งอบิสเลยนะครับการที่เป็นทาร่าในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยน่าจะหล่อหลอมความ strong มาจากหลายๆเรื่องนะเหมาะสำหรับการที่มีจิตอันแกร่งกล้าจริงๆเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ ROV Thai Voiceline Expansion Taara ในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันต้องถูกใจใครหลายๆคนเพราะว่าทาร่าเนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยหยิบมาเล่นได้อย่างง่ายๆน่าจะได้ฟังประโยคต่างๆเหล่านี้มาบ้างนะแต่คลิปนี้ผมก็เอาเนื้อเรื่องเนี่ยมาผูกกับข้อมูลที่รู้หวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพทาร่ากว้างขึ้นเห็นในมุมที่ใครหลายคนเนี่ยยังไม่เห็นนะก็หวังว่าคลิปนี้ใครดูไปเนี่ยจะเห็นมิติของทาร่ามากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ